ทุกคนคะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง นาราน่ารักนะคะ วันนี้นะคะ เราอะเป็นคลิปแรกของเราเลย ซึ่งเราอยากจะบอกว่าเรามีของให้ทุกคนดูด้วย เรามีของให้ทุกคนดูได้ แป๊บนึงนะ เขาแกะไม่ได้ อะ เขาแกะ
เราวางไอ้กล่องไว้นี่ได้ปะ
ไม่ได้ ทุกคนช่วยเราด้วยโอ๊
แล้วทำไมอะเราจริงๆจริงๆไม่ใช่คนขายแล้วทำไมเราต้องมีเมาขนาดนี้ด้วยวะ
ไม่ใช่ตรงนี้สิ แป๊บนึงนะ ใช้ขาช่วย พออีกมือนึงก็จับกล้องได้แล้ว เรายังไม่ให้ดูว่าเราได้อะไร <laughs> อยู่นี่ เดี๋ยวเห็น เดี๋ยวเห็น เดี๋ยวเห็นอ้าน่ารัก มีคนเอามาให้เรากล่องนี้ด้วยอ่ะ เฮ้ยเราได้เป็นการ์ดนะ การ์ดตรงบัตรก็ต้องเอาออกมาก่อน นี่ การ์ดของจริง ของจริงของแท้ ได้พี่วัสสุแล้ว โอ้ เสียงเราดีใจจน
ว่ามีเสียงนี่แกต้องติ๊กรางวัล
<coughs> เสียงแหบเลยว่ะ อันนี้แหละ
แบบว่า
พอเก็บมันจะเก็บยากมาก
เรา เอาหลายๆอย่างมาผสมรวมกันทำเป็นร้าน
ช่วยด้วยจ้า
ร้านเค้ก
เก็บไม่ได้ คืออยากจะบอกว่า เป็นคลิปแรกของเรา ซึ่งอย่าพยายามให้มันแบนนะทุกคน
แล้ว
ซึ่งอย่าแบนนะ
คุณ ใช้บ้างไหมนะ
พยายามให้มันอย่าแบนนะทุกคน
อ๋อเดี๋ยว พอคงเปิด
เพราะเสียใจมากถ้ามันแบนนะ
ความจริง
แป๊บนึง แบบ
ตลาดเลย
อะไรวะเนี่ย
มาร์ชเมลโล่เหรอ
อยู่ใต้ไม่ได้ แป๊บนึงเราหาพิมพ์สุไม่เจอ
ใน
แป๊บนึง
มันหอมใช่ไหมใช่
เอาไม่ออก อ๋อ
น้ำแข็งน้ำจ๋า
เอาการ์ดพิมพ์สุมาใส่ข้างหน้า
บัวจริงดิ ไอ้ห่า
คือเราเป็นคนที่ชอบพิมพ์สุสุดๆอะ ไม่ชอบคือไม่แบนไปยังไงก็ไม่ได้เลยอ่ะ จะไม่มีวัสดุอยู่เป็นเพื่อน ใส่ยากมาก ข้าวอะไรอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเราปรับให้ เดี๋ยวเราเขียนวงเล็บให้
ทุกคน ดีใจมากอ้าวถุงหาย ไป น้องดาวมีคนใจ คือเป็นคลิปแรกของเราเลยก็
โอเคเราอัปเดตแล้ว
ทุกคนขอโทษนะมันมีเสียงรบกวน ก็ต้องขอโทษจริงๆนะ อุ๊บ
อ่ะเค้กคือกูอัปเดตไปแล้วไอ้ตรงช่องทางการติดต่อกูอัปเดตไปว่าสำคัญมากไม่มีถือว่าไม่รับออเดอร์
กล้องเบิร์ด sorry นะ ไม่ตรงนะ อ้ากลัวจับกล้องก็ได้ อ้า
ใช่นี่เห็นไหมมาละสำคัญมากไม่มีถือว่าไม่รับออเดอร์
<laughs> มา
ว่า
เอาไปเก็บกัน คือเราเป็นคนที่ชอบการ์ดพีมาสุมากเลยนะ
ไม่ได้ขายเราเป็น เอ่อ
ในวงบัสอะ เก็บกันได้อันนี้
อย่าง
ก็ดีใจอะได้พีมาสุ
อย่าง เค้กก็เค้กเป็นผู้ช่วย เพราะเรามีปัญหาร้านเพื่อนเรานิดหน่อย
อ่ะเสร็จแล้ว ปะเอาไปเก็บ คือเราดีใจมากที่
เดี๋ยว
จะได้ไอ้นั่นแล้ว
เรา มีกูต้องเลี้ยวขึ้นไปข้างล่างแล้วเรา
แป๊บนึงนะ
ดูว่าร้านเค้ก
แบบ ขอตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ <laughs> เอายางยัดใส่เข้าเอ้ยเอาชามยัดใส่เข้าไปเลย
เขียนยาก เออมึงเรื่องอะไรเค้กกูรู้มึงรีบ เค้กแล้วมันจะขายแมงมุมย่างแล้วมึงเอ้ยแมงมุมย่างเออมาโลย่างมึงไหม
เนี่ย เราไม่สบายเราไม่สบาย
ไม้ละ7 บาทนะ ไม้ละ7 บาทนะ โอเคแล้ว
ใส่เสื้อกันหนาวก่อนอีก
เค้กแล้วไอ้สปริงเกิลนะเอาปะ
คิดว่าเราไม่สวยไง โอ้
เอาแล้วสปริ
ยอย่าละ
งเกิลแล้วมันต้องไปเลือกหน้างานเหรอ
อะไร กับใครที่เท่าไรกัน ร้องผิดร้องถูกก็ไม่รู้นะ เพราะเราไม่ใช่แบบไม่ได้รู้จักเพลงอะไรมากอะ
แล้วเราควรใส่ท็อปปิ้งสปริงเกิล
มาหมูเด้งหมูเด้ง
ใครเปิดจือบอกไอจีจีหอยวะ
โทษทีนะทุกคน มีขยะ
นั่นมันจีวอไม่ใช่คนละเพลงต่อจานงงเลย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเพลง ว้าว โอ้ย
แป๊บนึง
Kick them out bro kick them out kick them out กูไม่ได้เปิดนะ ของมึงมึงรับออเดอร์กูยังนะ
นี่ แป๊บนึง
เค้กมึงรับออเดอร์กูก่อน เค้กมึงตอบมึงกดต้องบอกว่าเออ รับออเดอร์ก่อน รับไปหากูซื้อจริง อันนี้คือมึงพิมพ์มามึงต้องซื้อจริงนะ
เราชอบแบบนี้นะ
อ่ะรับออเดอร์อ่ะเชิญ
นี่คือคลิปของพี่เรา
มีความว่าเค้กเลยรับออเดอร์ไป
พี่เราคือยินดีโฟโต้วิวยินดียินวิวอะพูดง่าย
เค้กผ่านมือเค้กจัดไป
ๆนี่ที่จัดตารางสอบ แต่ไม่ต้องตัดโอ้
เอาก็มึงขายมา
ชั้นล่างไม่อยากให้เห็นเลย นี่ตู้เสื้อผ้า
เค้กแล้วมึงไปรับ
ตู้เสื้อผ้าก็ไม่อยากให้เห็น ไม่ได้เก็บแบบ ไม่ได้เก็บซุ่มซ่ามนะ ดูแขวนยังดีจ้ะฮะ นี่กระเป๋า แต่ว่า เรามีกระเป๋าอยู่นะ แต่ไม่ค่อยจะแบบ ไม่ค่อยจะใช้อ่ะ ไม่ค่อยจะได้ใช้อ่ะ ไม่ค่อยจะได้ใช้อ่ะ
อะไรว่าวะ
อ่ะ พูดอย่างนั้นอะคือไม่ค่อยจะได้ใช้อ่ะ <coughs>
บอกกันไหน
ทำไมเราอยากมีช่อง เพราะอะไรหรอ ทุกคน
เค้ก
เราก็ไม่ อ๋อ เรารู้แล้ว
มึงก็ดูออเดอร์สิวะ
คือ
แล้ว
ปัญหา
จำไม่ได้มึง
เอ้ย ก็คือ
เลยพี่ซื้อว่าอะไรบ้างอะ
เพราะว่า เราอะไปเห็นช่องเพื่อนเรา ก็เลยแบบ นึกว่าเราอยากมีบ้าง ก็เลยสร้างช่อง
น้อง
เราไม่ได้สร้างนะ
29 บาท
พี่เราสร้างให้ เราสร้างไม่เป็น <laughs> เพราะว่าไม่เคยแบบ ไม่เคยมี YouTube เป็นของตัวเอง เอ้ย พูดผิด ไม่เคยมีช่องเป็นของตัวเองเลย
ใคร
คือตอนนี้ดีใจมากที่มีช่องเป็นของตัวเอง คือวันนี้ คือคลิปอะ ไม่ได้เอาอะไรมามากหรอกนะ แค่อยากให้ทุกคนรู้ว่าเรามีการ์ด
ขัน ออเดอร์
พิมพ์ว่าสุกจริงๆมงบัตจริงๆนะ
โอน
ไม่ใช่ของปลอม บ๊ายบาย
เค้กมารับออเดอร์